สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงแอ๊กก็จะมาปิ้งปลาทูครับผม เอ้า ลืมจุดแก๊สครับผมเดี๋ยวพี่น้องจุดแก๊สก่อนนะครับ แม่ตกใจหมดครับผมลืมจุดแก๊สโอ้โห ตอนนี้ก็จุดเรียบร้อยนะครับลุงแอ๊กไม่ได้ก่อเตานะครับเพราะว่าลุงแอ๊กไม่มีเวลาครับผมเพิ่งเลิกงานมาก็ จะมาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับแต่ว่าพอดีเตาฟืนเตาถ่านมันบ่มีครับผมก็เลยเอาง่ายๆครับผมเตาแก๊สเฮานี่แหละค่อยๆปิ้งไปนะครับก็สีหอมอุ่ยคือกันแหละครับเดี๋ยวลุงแอ๊กจะเอามาก้อยนะครับวันนี้จะก้อยปลาทู กินข้าวนะครับข้าวเหนียวจ้ำแซ่บๆครับผม ตอนนี้ลุงแอ๊กก็ได้ทำการปิ้นท้องมันนะครับคือว่าพริกนะครับ พริกมันอีกด้านหนึ่งครับผมไม่ใช่พริกมันนะครับพริกปลาทูครับผม โอ้ยหอมพี่น้อง ปิ้งเตาแก๊สก็หอมนะครับโอ้ใช้ได้เลยทีเดียวครับผม ปลาทูปิ้งเราก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคั่วพริกกันเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับพริกนะครับ หอมกระเทียมครับผม เสร็จแล้วครับผม เราก็ทำการยองบางเช่นเคยนะครับยองบางพริกกระเทียมหอมนะครับ ตำให้ละเอียดครับผม เมื่อเรายองบางพริกเสร็จแล้วครับเราก็ใส่ปลาทูลงไปครับผมปลาทูที่เราปิ้งนะครับใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ยองบางปลาทูต่อนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับแค่นี้พอ มาปรุงกันเลยครับผมนี่ครับของแซ่บของนัว ใส่ลงไปครับผมผงชูรสนะครับแป้งนัวครับผม บ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าไม่ใส่บอกเลยว่ามันบ่แซ่บนะครับนะใส่ลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ น้ำปลาเล็กน้อยครับผมใส่ลงไป เสร็จแล้วครับผม ของแซ่บของนัวขาดบ่ได้ครับ แต่ถ้าใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะครับปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับใส่ลงไปนิดหน่อยครับผม เสร็จแล้วครับผมแล้วก็ใส่นี่ครับ อันนี้หน้ามะกอกครับแล้วก็ใส่มะกอกลงไปด้วยมะกอกนี่มันทำให้ มีความนัวนะครับมันจะหวานในตัวเปรี้ยวในตัวครับผมทำอะไรใส่มะกอกนี่ก้อยๆลาบๆครับผมแซ่บหลายครับผมใส่ไปทั้งลูกใส่ลงไปเลยครับผม เสร็จแล้วเราก็บีบ มะนาวลงไปนิดนึงครับแล้วแต่ความชอบนะครับเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแต่คนอีสานเขาจะไม่กินเปรี้ยวมากครับ ใส่แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวมันที่สมไหลมันที่ส้มแค้วนะครับกินบ่ได้ครับผม เสร็จแล้วครับผม ใส่ข้าวคั่วเข้าลงไปครับผมหอมๆนะครับข้าวคั่วนี่ต้องคั่วเองนะครับใส่ลงไปครับผม ตามด้วยพริกป่นนะครับเล็กน้อยนะครับพอเราใส่พริกสดไปแล้วครับผมใส่หลายมันเผ็ดนะครับเดี๋ยวมันสิแซ่บดาร์กครับผม อ้าวเสร็จแล้วเราก็ทำการยองบางยองบางครับโคลีโคลีครับผมให้มันเข้ากันนะครับ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมตักลงจานเสิร์ฟได้เลยนะครับโอ้โหก้อยปลาทูครับผม สุดยอดเลยสูตรนี้ครับผมกินกับข้าวเหนียวนะครับแซ่บหลายครับผม โอ้ยล้นจานเลยทีเดียวครับปลาทูแค่3ตัว4ตัวนะครับตัวเล็กๆครับผมใส่ลงไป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  อ้าวเสร็จแล้วครับผมแล้วก็แต่งหน้าด้วย นี่ครับ แต่งหน้าด้วยผักชีสักหน่อยนะครับมีผักอะไรก็ใส่แล้วก็ โรยพริกเม็ดลงไปครับผม ลูกโดดครับผมเพิ่มความจัดจ้านและสีสันนะครับ เรียบร้อยครับผมก้อยปลาทูครับก้อยปลาทูปิ้งด้วยเตาแก๊สนะครับ ฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยครับผม รับรองว่ารสชาตินั้นเข้มจนเช่นเคยครับกินกับข้าวเหนียวนะครับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยครับผมเมนูนี้นะครับ อ้าวปลาทูหายไปไหนหมดครับผมเมื่อกี้ทอดไว้เอ้ยย่างไว้นะครับโอ้ยว่าวพิษพี่น้องเอ้ย โอ้โหมีแต่ไข่ครับไข่ทุกตัวเลยครับน่ากินมากๆครับ ลองทำตามลุงแอ๊กพาแซ่บได้นะครับ ทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับผมทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองครับผมนึกเมนูไม่ออกมาบ้านลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับมีทั้งกับข้าวมีทั้งความฮาครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าลุงแอ๊กพาแซ่บ สวัสดีครับ